ที่คิวรถสองแถวเส้นทางจะนะหาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลตำบลจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่สี่อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลาในวันนี้ได้จัดกิจกรรมดีๆภายใต้ชื่อวิ่งฟรีทำดีเพื่อพ่อหรือ Free for Dad ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการเปิดเดินรถเล็กเส้นทางจะนะหาดใหญ่ฟรีตลอดทั้งวันตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นโดยเส้นทางสายนี้จะเริ่มออกจากอำเภอจะนะผ่านอำเภอนาหม่อมและมีปลายทางที่อำเภอหาดใหญ่ระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนายสมพรรัตนชัยผู้จัดการคิวเผยว่าคิวสายจะนะหาดใหญ่แห่งนี้เปิดให้บริการมานานกว่า หกสิบ ปีซึ่งเป็นคิวรถสายเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาและมีรถเล็กให้คอยบริการผู้โดยสารเกือบ สี่สิบ คันต่อวันหรือปล่อยตัวทุก สิบห้า นาทีโดยปกติจะเริ่มออกวิ่งตั้งแต่เวลา ห้าโมงครึ่งจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หนึ่งสองสามนายสมพรรัตนชัยผู้จัดการคิวเผยว่าคิวรถสายหาดใหญ่จะนะแห่งนี้เปิดให้บริการมานานกว่า หกสิบ ปีซึ่งเป็นคิวรถเล็กสายเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาและมีรถให้บริการวิ่งผู้รับส่งผู้โดยสารเกือบ สี่สิบ คันต่อวันหรือปล่อยตัวทุกๆหนึ่งสองสามนายสมพรรัตนชัยผู้จัดการคิวเผยว่าคิวรถสายจะนะหาดใหญ่แห่งนี้เปิดให้บริการมานานกว่า หกสิบ ปีซึ่งเป็นคิวรถเล็กสายเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาและมีรถให้คอยบริการผู้โดยสารเกือบ สี่สิบ คันต่อวันหรือปล่อยตัวทุก สิบห้า นาทีและในวันนี้ซึ่งตรงกับวันพ่อแห่งชาติก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆต่อเนื่องเป็นปีที่สองโดยการเปิดเดินรถฟรีตลอดทั้งวันให้กับผู้โดยสารเส้นทางจะนะหาดใหญ่ซึ่งมีทั้งประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาคนทำงานหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยเพื่อทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งนี้กลุ่มรถเล็กจะนะหาดใหญ่ยังบอกด้วยว่ารู้สึกประทับใจและไม่ลืมพระคุณของพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ได้สร้างแผ่นดินให้อยู่ซึ่งถ้าหากไม่มีพ่อคนนี้แล้วพวกเราทุกคนรวมทั้งคนไทยก็คงจะไม่สามารถอยู่ได้และมาถึงจนถึงทุกวันนี้และจะตั้งใจทำความดีแบบนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณมากนะครับคือว่าเฉพาะวันนี้จากตีหกครึ่งถึงตีหกนะแต่กลางคืนนั้นเขาเก็บตามปกติเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนายคิวไม่ลงที่สัมผัสอยู่เลย
เออได้ได้ได้
ครับผมครับผมครับผมครับครับครับ
ขอบคุณนะ ครับครับ
ไป ไป เดี๋ยว
น้อคนตำรวจ
ได้ว่าจนเลยนี่
ไอ้เวียนพี่กอมเนาะ
เบียร์ได้มันมันแล้ว
ได้มันกับมัน
ครับกิจกรรมวันนี้เราจัดอะไรบ้างครับ
อ่ากิจกรรมวันนี้คือจัดเพื่อเพื่อพอเราวิ่งคุยเพื่อพอทุกปี อ่าเราเคยทำมาแล้วและปีพอโตแต่ได้แล้วต้องปีที่พ้น อ่าถึงที่นี่ปีนี้ก็เรามาทำกิจกรรมต่อ ถึงที่นี่ก็โดยที่ว่าไม่ได้ทุนเลยมาจากไหนเอาทุนของนายหัวโดยเฉพาะแล้วก็มีการลงขันกัน ทำกับข้าวกินกันเองด้วย อ่าพวก หัวหน้าจะเล่งได้มั่งเล่งไป
เนี่ยว่าไม่ได้ได้ขอบคุณ
วันนี้วิ่งวิ่งกี่โมงครับ
เบียร์
วิ่งถึงหกโมงครับผม
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ครับ
ถึงที่นี่ก็
เส้นทางไหนครับ
เส้นทางหาดใหญ่จะนะจะนะหาดใหญ่
ครับ
อ่าท่านแรกก็มีขอขอบคุณ อ่าเจ้าของคิวหรือว่านายคิวที่เขาให้การน้ำมันมา เล็กๆน้อยๆหมายถึงว่าให้คันละสองร้อยรถทั้งเมกา
สามสิบเจ็ดคัน
สามสิบเจ็ดคัน ให้ละคันละสองร้อยนายคิวโดยแต่ว่าไม่มาเที่ยวขอพวกเราเลยแกก็ให้มา ทุกปี
ในในวันพ่อนี้เรามีความทรงจำหรือว่ามีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับในหลวงรอเก้าเราบ้าง
เอา
ได้แน่นอน
สันแรงบอก
เอาเลยบอก
อืม
ครับ
การประทับใจมากับคือว่าจะไม่ลืมบุญคุณของพ่อที่พ่อได้สร้างแผ่นดินให้เราอยู่ อ่าเราถ้าว่าไม่มีพ่อคนนี้ เราก็ไม่สามารถมายืนและมานั่งอยู่ในตรงนี้ได้ นี่แหละครับ กิจกรรมที่ว่าต้องการทำเพื่อพ่อ ครับขอบคุณครับ